อือหือ กะทิน่ากินมากเลย สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานทำไอศครีมกะทินมสด ใส่ข้าวโพด แล้วก็ลูกเกด หน้าตาดีแบบนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้วัตถุดิบน้อยอย่างมากๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ วัตถุดิบไอติมกะทินมสดง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็เริ่มจากหัวกะทิเลยค่ะ แล้วก็นมสดนะคะ จะเป็นนมสด ยู เอส ที หรือว่านมสดเป็นกล่องก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือเล็กน้อยค่ะ และสุดท้ายนะคะ แป้งข้าวโพด เวลาจะใช้แป้งข้าวโพดก็ใส่น้ำละลายกับแป้งก่อน เวลาละลายกับกะทิจะได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็เทใส่ลงไปเลย ได้แบบนี้แล้วก็คนให้ละลายก่อนนะคะ ทั้งน้ำตาลเกลือแล้วก็แป้งให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันก่อน ทุกอย่างละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ นำหม้อกะทินมสดมาตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อไม่ให้กะทิและก็นมเนี่ยแตกมัน คนไปเรื่อยๆนะคะ จนทุกอย่างร้อนทั่วแล้ว ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ให้แค่แป้งแล้วก็น้ำตาลเกลือเนี่ยเขาได้ละลายแล้วก็รับความร้อนเต็มที่ก่อนนะคะ เท่านี้เราก็จะปิดและปล่อยไว้ให้กะทิเขาเย็นก่อนค่ะ พักเอาไว้จนกะทิกับนมสดเย็นแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ข้าวโพดต้มลงไปเลย เพื่อนๆสามารถใส่อย่างอื่นก็ได้นะคะ จะเป็นเผือก ถั่วดำถั่วแดง ธัญพืชอื่นๆ หรือจะเป็นเนื้อลอดช่อง หรือว่าจะเป็นสลิ่มก็ได้ เจ๊ปานใส่ข้าวโพดแล้ว ข้าวโพดต้มเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกเกดเพิ่มความอร่อยสีสัน เราก็คลุกลงไปให้เขาเข้าเนื้อกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาตักใส่ลงไปในพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ เกลี่ยเนื้อข้าวโพดแล้วก็ลูกเกดนะคะ ให้เขาเอ่อไล่ๆกันนะคะ ไม่ต้องติดกันเป็นก้อน เราก็ได้แบบนี้แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ หาฝาปิดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ช่องฟรีซในตู้เย็น ผ่านมาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆ ไอศครีมกะทิของเรามาดูกันเลย โอ้โห หน้าตาดีมากๆ ก็จะได้ไอศครีมโฮมเมดนะคะ พร้อมจัดใส่จานแล้วค่ะ เนื้อลูกเกดเขาก็จมอยู่ข้างล่างนะคะเพื่อนๆ แต่รับรองว่าอร่อยมากๆ ทำเองนะคะ ใส่เครื่องแน่นๆ ทานแบบไอติมโบราณเลยนะคะ โรยถั่วลิสง โอ้โห น่ากินมาก น่ากินแบบนี้เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อืม อร่อยมาก เย็น หรือเอามาใส่ขนมปัง แบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ใส่ถั่วคั่วหอมๆ น่าทานมากเลย หน้าตาดีด้วย ทำง่ายด้วยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานไอศครีมกะทินมสดก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ